สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้แม่ขวัญเพิ่งมาจากกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ พอดีขับมาถึงอ่ะ ดูดูดู มีคนเข้าไปรวมตัวกันนะคะ สามเชือกเลยจ้า พี่วันดีหลุดนะคะ พี่วันดีหลุด แหมแอบเนียนแอบเนียนยืนนิ่งเลยพ่อ
อ่า
เนียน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 
วันนี้ มาเลยมาละมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูวันดีก่อน
เออ
เนียนมากค่ะ อืมเราไปเพิ่งเพิ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวมา เนี่ยเนี่ยเอ่อปกติเขาจะจะอยู่ตรงนี้เนาะแต่ว่าวันเนี้ย เอ่อรังมดแดงเยอะเขาก็เลยมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยเนี่ย
มาเลยมามามา
อ่าต้นไม้ต้นนี้ ขับมาเนี่ย ขับมาเข้ามาเออ ลงเนินลงมาเอ๊ะตกใจทำไมไม่เห็นวันดีพอมองไปมองมาอ้าวมาอยู่รวมตัวกันสามเชือกเลยจ้า โอ้โห ดีนะ ไม่พันตอกแตก
มาเลยมาปะ
ปะปะแตกไม่ต้องไปเล่นของพี่
โอ้ย
<laughs> แตกเอ้ย
มาเลยมามามา
แต่ว่าเขาไม่ไปไหนนะคะเขาก็มาอยู่กับน้องเขา
มาเลยมา
เราก็ต้องใส่โซ่สองข้างนะคะ เพราะว่าพี่วันดีเขาเล่นโซ่หนักมากค่ะแม่แม่ เราก็เลยต้องใส่ ใส่ใส่ทั้งสองขาเลยเนาะ ถ้าแม่แบงค์อ่ะไม่ได้ใส่นะคะ จะใส่ขาเดียว แตก พี่วันดีมาเล่นด้วยป่ะลูก ฮะ แตกแตก ไหน แตกแตกคนสวย สนุกไหมออกมาอยู่ข้างนอกหืม หืม เฮ้ย วาย วันดีคือสุดยอดจริงๆ เนียนเลยนะวันดี วันดีแอบเนียนมากเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห ทำไมเนียนขนาดนี้
เออแต่จริงคือเออ
<laughs> เหยียบเท้าอีก แอบเนียนมากเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็จะ เปลี่ยนที่นะคะ ก่อนเมื่อเช้าอยู่ทางนู้นนะคะ ต้นไม้ต้นเนี้ย วันนี้เปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว เขาว่าเมื่อเช้ามีรัง รังมดแดงเยอะก็เลยไม่ได้มาไว้ตรงนี้นะคะ ก็เลยไปเปลี่ยนไว้ตรงนู้น พอขับรถกลับมาจากกินก๋วยเตี๋ยว อ้าว วันดีหาย มองไปมองมานึกว่านึกว่าจะ แบบว่าหลุดแล้วเตลิดไปไหนนะคะ แต่ว่าไม่ไปไหน อยู่กับแม่ อยู่กับน้อง เขาหลุดบ่อยมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ ถ้าเหมือนตอนนั้นอะเอามาอยู่คนเดียว ก็หลุดเหมือนกันตอนที่ เอ่อ ช่วงที่กลับมาจากงานช้างอะที่เราให้วันดีอยู่คนเดียวอะค่ะ อันนั้นก็หลุดบ่อยเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่ไปไหนนะคะ เขาจะอยู่แถว เอ่อ นู่นรถใส รถเข็นที่ใส่ต้นอ้อยต้นหญ้านะคะ ของกินอะจะอยู่แถวนั้นแหละนะคะ ไม่ไปไหน ว่าควานก็ไม่ได้ไปไหนก็มาดู เรื่อยๆ อาจจะมีบางช่วงที่ทิ้งช่วงไปนะคะ อาจจะไม่ได้มาดูทุกชั่วโมง บางทีก็ พอมาเจอก็หลุด แต่ก็ไม่ไปไหนนะคะ เนี่ยถ้า เอ่อ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ย แถวเนี้ยเขาก็จะเริ่มหว่านข้าวแล้ว ก็จะเริ่มเขียว ก็จะ กลัวแต่ตรงนี้แหละนะคะ ถ้าสมมติว่าเรา เอามาผูก เอาน้องมาผูกไว้ตรงเนี้ย แล้วแบบว่าถ้าหลุดไปแล้วไปกิน เอาไปเล่นข้าวลงไปในนาข้าวเขานี่ก็ โอ้ มันดีเอ้ย <laughs> ได้เสียตังค์ให้เขานะคะ <laughs> ดีนะ มีแม่อยู่กับน้องก็เลยไปอยู่กับแม่กับน้องนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเอาเข้าบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงตอนนี้ตอนบ่ายโมงแล้วนะคะ บ่ายบ่ายสองแล้ว ก็จะเริ่ม อ่า ตรงแม่แบงค์แดดก็จะเริ่มมาแล้วนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเอาเข้าบ้านแล้ว ไป อาบน้ำนะคะ เมื่อกี้อาบ เอ่อ กินน้ำไปแล้วรอบหนึ่งตอนช่วง เที่ยงนะ เดี๋ยวก็ตอนบ่าย บ่าย บ่ายโมง บ่ายสอง สองเนี่ยก็จะเอาเข้าบ้านแล้วนะคะ ไปอาบน้ำ ไปกินน้ำอาบน้ำ จะพาน้องมาแค่เฉพาะช่วงเช้าไปจนถึงบ่ายๆนะคะ ก็พากลับเข้าบ้านแล้วนะคะ วันไหนที่ฝนตกปล่อยๆก็จะไม่ได้พามาเนาะ ว่าอากาศเย็นนะคะ จะได้ไม่ต้องตากฝนนะคะ อยู่ในบ้าน ให้นอนอยู่ในบ้านนะคะ ถ้าวันไหนอากาศดีๆ ฝนไม่ตกนะคะ ก็จะพาน้องออกมาเล่นข้างนอกนะคะ ด็อกแป๊กจะได้ออกมาเดินนะคะ โอเค ตอนนี้ควานก็เอาพี่วันดีมาจัดเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ กลับเข้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะ ควานจะมาเอาทั้งสามเชือกกลับเข้าบ้านเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแม่ควานไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ